โอเคไปช้าช้า ช้ากว่านั้น <laughs> ช้า ช้ากว่านั้น โอเค ช้าช้าช้าหน่อยช้าหน่อยโอเค โอเค สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ runner's journey และหมูน้อยครับ
สวัสดีค่ะหมูน้อยค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
อ่านักวิ่งคนสวยเพซสามครับเพซสาม ใช่ไหมเพซสามใช่ไหม ไปไหนลองวิ่งเพซสามให้ดูหน่อย
นะคะ
โอ้ยไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน เอา เพซสี่พอเอาตรงนี้อย่างนี้ ไม่ทัน ไม่ทัน แป๊บหนึ่ง เอาเพซห้า หนึ่งสองสาม โอเคโอเค นี่นะ เดี๋ยว สมมติว่าหมูน้อยวิ่งอย่างนี้ฮะ หมูน้อยไปอยู่ตรงกลาง ให้เต็มตัวอย่างนี้เนาะ
ได้
อย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็ ก็มาอย่างนี้
ตามหลัก
อ่าอ่า เสร็จแล้วก็มาอย่างนี้ โอเคอันนี้กด record ละ
ได้
ขอเพจสาม เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้เรา มีผู้ช่วยนะครับ เพราะผมถ่ายเองไม่ได้เดี๋ยวผู้ช่วย เปิดเผยหน้าได้ไหม เปิดเผย